กลับแล้วครับ ต้นไม้สวยๆครับ บรรยากาศธรรมชาติครับ ธรรมชาติ ยังหลงเหลืออยู่ครับ ไม่ไกลครับเลยสี่แยกมาหน่อยเองครับ มาชมได้ครับ ทางรถเข้ามาได้สะดวกสบายเลยครับ ในมีต้นไม้หลากหลายให้ศึกษาครับ นี่ครับต้นไม้ออกมา ออกใบแก่กันแล้วครับ นี่ก็ต้นลำดวนแหละครับเนี่ย ลำดวนสวยๆครับ ลำดวน ทางกลับแล้วครับ ยุงเยอะเหลือเกินครับยุงลายมีแต่ยุงลายเลยครับเต็มไปหมดเลยครับ โอ้โหไล่จน อากาศเย็นๆอย่างนี้ครับ ครับ โอ้ยงามเลยครับ ข้าวกำลังดีเลยครับที่นี่ครับ พอได้กินกันอยู่ครับ แต่ฝนมาเรื่อยๆครับโอเคเลยครับนี่ สวยเลยครับ ปู่ดีใจครับ ที่พามาข้างนอก ถ้าไม่ออกมาก็ไม่ออก มากล้าออกมาครับ ต้องเดินมาถึงจะออกมาด้วย เร็ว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  เหยียบข้าวเขาเด้อพวกเอง ครับ ต้นไม้ใบหญ้าสมบูรณ์แล้ว ถึงหน้านี้แล้วครับ ดูแล้วสดชื่นในตาครับ ไม่เหมือนหน้าแล้งครับ นะครับเนี่ยไปทางไหนก็มีแต่ เขียวครับชอบสีเขียวอยู่แล้วครับ ต้นอะไรเนี่ย ขึ้นดีจริงๆ เลย โอ้ ข้าวก็เพาะตัวนี้ โอ้ ดูสระน้ำหน่อยสิ เป็นยังไง พอมีน้ำได้สูบไหมโยมเอ๋ย นู่น ก้นบ่อนู่น แต่สระครับ อยู่ที่สระไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำเลย นี่ครับ บรรยากาศโดยรวมของทุ่งนา นี่ครับ เมฆก็ขึ้นมาอีกแล้วครับ ฝนคงจะตกเร็วๆ นี้ครับ นี่เลยครับ โอ้ สวยงามครับ บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนอกนาเราครับ